และนี่ครับอยู่กับ Meow Cute Cat นะครับ แล้ววันนี้จะมาเล่นเกมหน้าขาว เออ เป็นสัตว์ประหลาดหน้าขาวนะครับ ตามมาเลย แล้วก็อยู่กับน้องผมแล้วก็คนฟิลิปปินส์คนเดิมนะครับ นี่ เขาแชทหาผมแต่ผมไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะครับ เขาอาจจะไม่รู้ว่าผมกำลังถ่ายนะครับ แต่ไม่เป็นไร เออคือผมเคลียร์ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยว ไม่ได้นัดมาเลยนะครับ อุ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าอย่าหุย ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย ใครเขาจะเป็นอันนี้ เอ้า แล้วมา spawn ตรงนี้เหรอ โอ้ย ไกลเกินไปไหม เออ แต่ไม่ ไม่เป็นไร เพราะ เออ ผม ผมเดินไปได้นะครับ นี่ โอ้โห jump scare ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย เอาไง เอาไง คนฟิลิปปินส์จะรอไหม จะรอยังไง ไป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 ปิ้ว โอเค ชิวหัวชิวหัวชิวหัว ปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวนะ โอเค เขาเรียกผมนะครับ แต่ผมยังไม่ตอบ โอเค เขาน่าจะแปลกใจนะครับ ทำไมผมไม่ตอบ ตึ๊บ โอเค ปึ๊บ อุ๊ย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 อย่านะ อย่านะ ไม่เอา อย่า ไม่เอา อย่า อย่าไปยุ่ง อย่าไปยุ่ง เข้าไป เข้าไปเร็ว อุ๊ย ด่าน ด่านนี้อีกแล้ว ด่านที่มันจะต้องอะไรอะ ต้องไปด้าน โอ้ย ผิดแน่นอน ผมว่าน่าจะผิดนะครับ ใช่ปะ อ๋อ คำใบ้ เขาอยู่ไหนแล้วอะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว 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 เพื่อน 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 เอา อุ้ย เดี๋ยวทำไมมันมาอันนี้ตอนนี้อะ ทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าบั๊กหรือว่าได้อยู่แล้ว เพราะปกติน่าจะต้องสปอนตรงสีแดงไม่ใช่หรอครับ โอ้โห โดนอีกแหละ เกมนี้จะไป stage สองได้ไงเนี่ย โอเค ค่อยๆไปนะครับ อย่าหัวร้อน โอเค ไป ทุกคน อุ๊ย อื้อหือ มันมาเร็วจริงๆ โอ้ย ตอนนี้เขาสแปมใส่ผมละ เขาเขาสแปมหาผม ผมต้องรีบไปละ ไม่ได้ละ ไม่ได้ละ เขาน่าจะ เริ่มตกใจกังวลว่าผมเป็นไร ปิ้ว โอเค ปิ้ว ปิ้ว โอเค โอเค ดิว ดิว เพื่อนนำไปด้วยนะ <laughs> นำไปด้วยนะ ค่อยๆไป <laughs> โอ้โห โดนหลุม โดนหลุม ไป โอ้ย ตี เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเป็นไง สาเหตุเนี่ย ปิ้ว ปิ้ว โอ้ย โอ้ย สั่น สั่น ตัวสั่นไปหมดเลย โอเค ไป checkpoint เนี่ย checkpoint ได้แล้ว คือค่อยๆอุ้ยอย่าอย่าปิ้วโอ้ยแสบนะไอ้พวกนี้ได้แมวแมวแมวโอเคแม่นอยู่นะครับแม่นยำโอ้ไปไปไปข้างหน้านะโอ้ยโอ้โหตัวใหญ่มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะหลบยังไงอะถ้าตัวใหญ่มาเออขอปิ้วปิ้วปิ้วโอเคไปโอเคคือไปยังไงก่อนไปยังไงก่อนนั้นก็ต้องจุกจุกจุกอุ้ยเกือบตายนะครับทุกคนเกือบแล้วแต่ดีนะครับที่โชคยังเข้าข้างอุ้ยเกมแนวนี้แหละครับแต่ยังดีนะครับที่ไม่เหมือน I wanna test the game นะครับ <laughs> ไม่อยากเล่นเลยพูดถึง I wanna test the game โทรศัพท์เล่นอย่างยากแม้กระทั่งด่านที่หกอะแหละจริงๆต้องใช้ auto clicker นะครับถ้าถ้าไม่ใช้คือผ่านอย่างยากโอเคไปไป stage ที่สองกันนะคะไปได้สิบเหรียญมาแล้วครับอืมน่าจะเอาไปซื้อเครื่องแต่งกายหรือไม่ก็อะไรครับไม่ใช่ ยู จี ซี หรอกนะครับโอเค stage ที่สองตอนนี้อยู่ในบ้านเดี๋ยวโอเคก็นึกว่าอยู่คนเดียวโอเคโอ้ยเอ้ามีประตูอยู่ตรงนั้นนะครับเป็นบ้านไม้นะครับอึ๊บอึ๊บโอเคไปรีบๆไปเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกแฮนแน่อย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะว่าต้องมาปึ๊บปึ๊บไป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 วิ่ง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 ไปเลยไม่รู้ไปไหนไม่รู้ไปไหนตอนนี้ไปก่อนอ๋อที่นี่นะครับที่เขาเคยที่จะแบบนี้โอเคไปด้านขวาแล้วก็ไปด้านซ้ายไม่ได้ทันตั้งตัวเลยเดี๋ยวนะดีนะไม่ไปด้านซ้ายอะถ้าไปด้านซ้ายนี่จบเลยอ่ะ checkpoint อ่ะแล้วก็มุยโอ้โหมาอย่างโอ้ยอุ้ยอุ้ยอย่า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  <laughs> ยืนหน้าออกมาอย่างนี้เลยหรือ โอเค โอเค ใช้ทางตรง ผมว่าทางตรงมันน่าจะมีอะไรแน่นอน หรือเปล่า อุ๊ย นั่นไง ว่าแล้วทางตรงมันมีอะไร มันไม่ได้ปกตินะครับ แต่เดี๋ยว โอ้โห นั่นไงหัวโผล่ออกมาแล้ว ไป อุ๊ย สรุปผมต้องไปด้านขวาใช่ไหม โอเคไป เฮ้ย เหนื่อย อุ๊ย อะไรข้างล่าง สงสัยเขาลืมปิดนะครับ เฮ้ย เป็นนอกแมปนะครับ อุ้ย อึ๊บ โอเค อุ้ย โอ้ โอ้ เล่นในโทรศัพท์ ใจสั่นเลย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไม่เอา โอ้โห ตกนะครับ ตก นี่เพื่อน เพื่อน เพื่อนเราใคร หุย เล็บยาวด้วย อ๋อ เราคนนี้ รอเพื่อน โอเค โอเค ไป ไปด่านที่สามกัน มาถึงสู่ stage ที่สาม โอ้โห ดูแผ่นนี้แล้วมันคืออะไรเนี่ย อุ้ย โอ้ย เกือบ เกือบ อุ๊บ โอเค เห็นทางตรงนั้นอยู่นะครับ ผมก็เลยรู้ว่าต้องไปทางไหนนะครับ อุ้ย เดี๋ยว อุ้ย มันมาแล้ว อุ้ย มันเป็นแผ่นแบบ เออ เขาเรียกว่าอะไรดี แผ่น แผ่นที่มันหมุนนะครับ เออ สปิน สปินนะครับ เออ สปินพาร์ท อะไรแบบนี้นะครับ ไปเร็วๆ เฮ้ย เดี๋ยว ตัวอะไรอยู่ข้างบนอะ นั่นแน่ อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกน้อย โน เอ้ย เอ้ย อย่านะ อย่านะ อืม ไป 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 โอ้โห โอเค โอเค ค่อยๆไป ค่อยๆไปนะครับ โอ้ เหียใจแล้ว ฮะ เมื่อกี้มองอะไรอ่ะ โอ้ เดี๋ยวกันนะ เออ แบบ แบบ เดี๋ยว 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 ไม่ไหวแล้ว ไป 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 โอ้โห ลุมนะครับ เขาเรียกอย่างนี้ว่าลุม หรือไม่ ถ้าไม่เรียกอย่างนั้นก็เรียกว่าวางแผนนะครับ โอเค โอเค ได้อยู่ อีมันเดียว ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค โอ้โห มากันสามตัว และอีกหนึ่งตัวเป็น เออ โอเค โอเค สามตัวติดกันด้วย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 ไป อุ้ย เออ ก็วางแผนได้ดีอยู่นะ สองคนนี้ แต่มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ ไม่งั้นเขาจะมาได้ ไม่นะ โอเค รอด รอดไหม โอเห็นอยู่ ไป ไปเลย รู้นะว่าอยู่ตรงนี้ โอ้ อยู่ไหนนะ เออ เดี๋ยว ซูมกล่องแป๊บนึง โอเค มา อุ้ย นี่ กระโดดนะครับ กระโดดข้าม เดี๋ยว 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 ไปไหน ไปไหน หาทางออกได้ยัง ไป โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ไป โอเค อุ้ย อุ้ย โดนเฉย ฮี่ เออ ไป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  ไม่รู้แล้ว ไม่รู้ว่าไปทางไหน แต่มันกำลังมา วิ่งวิ่ง โอเค โอเค ยังรอดนะครับ ยังรอด มี checkpoint ถ้าตกลงไปตรงนี้คือ ขึ้นมาไม่ได้เลยใช่ไหม เออ ค่ะ เออเออ นี่ไป stage ที่สี่แล้วนะครับ เป้าหมายของผมนะครับ คือจะไปถึง stage ที่ห้านะครับ มา เพื่อนสองคนอะ สนใจไปด้วยกันไหม ไปแล้วนะ ไม่ไปด้วยกันนะ ปิ้ว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมัน delay อะ อย่าบอกนะว่าด่านเนี้ย ไอตัวนี้มันโหดขึ้นอีกเนาะ ไปไปไปแมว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 ไม่เอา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  เอ้ย เอ้ย เอ้ยอุ้ยตกตกตกสวยแล้วตกสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วโอเคไม่ไม่สวยไม่สวยแต่ค่อยๆไป เพราะผมได้ในมือถือนะครับ ได้ในโทรศัพท์นั่นแหละอุ้ย เกือบนะครับเกือบ เกือบตุยแล้วนะครับเมื่อกี้ ดีนะโอเคเปิดสาม เปิดมาเจอนะเจอมาไปไปขวาไปขวาเอายังไงไปกลางก็ได้โอเค เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโอเคไปอยู่ หลังประตูนี้มี มี checkpoint นะครับ เดี๋ยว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  ไม่น่าไปอ่ะไม่น่าไปโอ้โห มันยืนรอเฮ้ย โอเคไป ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่งไปเลยอุ้ยโอเคเฉียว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 แค่เฉียวเดี๋ยว ตรงนี้มีประตูโอเค อ่าแล้วก็ checkpoint นะครับ checkpoint กระโดดตึ้มตึ้ม ตึ้มตึ้มโอเค ไปด้านซ้ายบนนะครับไปแล้วก็อุ๊ย เฮ้ย มันใช่ทางนี้ไหม โหยชัดเลย ชัดเลยครับโอ้ย หืมตรงนี้ก็ชัดเหมือนกันแล้วแหละ ไป ตรงนั้นน่าจะ stage ที่ stage ที่ห้านะครับ อุ้ย โอ้ยสวย สวยละสวยละกัน สวยไม่ร้องไม่รู้ไปไปเย้ในที่สุดก็ถึง stage ที่ห้าแล้วนะครับ ชนะ stage ที่สี่ไป stage ที่ห้าครับโอ้ในที่สุด อืม โอ้ เป็นด่าน เป็นด่านแบบนี้นะครับ อืม อ่า เดี๋ยวไว้ต่อ อี พี สองนะครับ อ่า ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ อืม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ